Five Finger เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดชมวิวตรงนั้นกัน
ชมวิว
Viewpoint.
น่ากลัวฮะ
Viewpoint, very high viewpoint.
Das ist furchtbar.
Can see the lake and
Mm.
จุดตรงนี้มันสูงสูงมากภูเขามันสูงมากมันเลยได้วิวที่สวย เราไม่ต้องปีนเขาเรานั่งกระเช้ามา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ning Blume อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะพาไป road trip กันค่ะ เป็น EP 2 แล้วนะคะ จากมิวนิกไป Hallstatt ก็ระยะทางก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ส่วนอากาศค่อนข้างดีค่ะ มีแดดนะคะ โชคดีมากๆเลย ขับมาถึงเมืองเล็กๆในออสเตรียเราก็แวะเติมน้ำมันกันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปชำระเงินที่แคชเชียร์ด้านในร้านค้านะคะ ก็ใช้ระบบเดียวกับเยอรมันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมวิวทั้งสองข้างทางถนนในออสเตรียเส้นทาง Hallstatt กันนะคะ ประเทศออสเตรียนะคะมีพรมแดนอยู่ติดทางตอนใต้ของเยอรมันนะคะที่เมืองมิวนิก และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทือกเขาแอลป์ที่แสนจะงดงามสูงตระหง่านนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะปกคลุมจนขาวไปทั่วหุบเขานะคะ เมื่อมีภูเขาเยอะก็ย่อมมีทะเลสาบเยอะเช่นกันนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็มีทะเลสาบที่มีความงดงามจนติดอันดับโลกนะคะ ก็คือทะเลสาบ Hallstatt นั่นเองนะคะ ในนั้นก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่ทำเหมืองเกลือตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ หมู่บ้านนั้นก็คือหมู่บ้าน Hallstatt นั่นเองนะคะ ที่เรากำลังเดินทางนะคะ ก็เราลอดอุโมงค์มาจนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ออกมาอย่างเมือง Hallstatt เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากวันที่เราเดินทางค่ะ ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะคะ เราคาดว่าน่าจะมีรถจอดนะคะ จาก คน ทั่วไปที่มาเที่ยวเมือง Hallstatt ส่วนใหญ่ก็จะไปเช้าเย็นกลับกันนะคะ เราก็เลยเจอแจ็คพอตค่ะ ที่จอดรถเต็มนะคะ ทำอย่างไรดี ก็ ตัดสินใจกันว่าวันนี้อากาศดียังไงเราคงต้องไปเดินเล่นกันก่อนนะคะ และแล้วเราก็มาที่ Dachstein Krippenstein นะคะ ด้านหน้าจุดขายตั๋วนะคะ ก็จะมีราคา Ticket and Price ในปีล่าสุดนะคะ 2021 ค่ะ หรือสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยนะคะ เราก็เข้ามารอด้านในนะคะ มันจะมี cable car เป็นรอบๆไปนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน cable car จุดที่ 1 นะคะ ก็ จะ วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสถานีจุดที่ 2 นะคะของ cable car ในตั๋วเนี่ยมันรวม cable car หมดทั้ง 3 ชนิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน cable car ที่ 1 ซึ่งกำลังจะจอดที่สถานีที่ 2 นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ลงออกจาก cable car ที่ 1 เรียบร้อย คนขับออกมาเรียบร้อย เราก็เดินออกไปยังจุดต่อ cable car จุดที่ 2 ค่ะ Information นิดนึงค่ะสำหรับคนที่ซื้อตั๋วสำหรับไปดูถ้ำนะคะ ก็ต้องมาติดต่อ Information ตรงจุดนี้นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เพื่อที่จะต่อไปยัง cable car จุดที่ 2 นะคะ มันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็ เนี่ยค่ะวิวนะคะใน cable car ทุกคนก็จะแย่งกันถ่ายรูปค่ะ เราก็นั่งผิดข้างนะคะ ก็เลยได้วิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ภูเขาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนภูเขาหินปูนนะคะ โอเค ใกล้ถึงสถานีจุดที่ 2 แล้วนะคะ เราก็เดินทางออกจาก cable car เรียบร้อยค่ะ เดินไปเรื่อยๆ
ว้าว ไหน Where we are now?
Hier oben.
อ๋อ เดี๋ยวมันจะมีจุดชมวิวที่มันแยกไปลักษณะเหมือนเป็นนิ้ว5 นิ้วนะ ให้ออกไปยืนชมวิว
Diese Station heißt eigentlich Dachstein.
Dachstein
Dachstein. Und Fünf Finger ist one of the attractions.
Dachstein ในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ High Roof Stone ก็คือภูเขานะคะ ภูเขาจุดที่เราอยู่เนี่ยมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,000 เมตรด้วยกันนะคะ แล้วยังมีในกลุ่มของภูเขาคริปเพนสไตน์นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มภูเขาในเทือกเขาแอลป์นะคะ
สวยมากเลยค่ะ ยังมีหิมะอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันนะคะ ประมาณ3
เดินมาได้สักพักเราก็จะมาถึงป้ายบอกทางค่ะ ว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวานะคะ เราจะไปทางขวาค่ะ ที่มีจุดชมวิว Five Finger แล้วก็ Welterbeck Spirale นะคะ เคเบิลคาร์ด้านบนที่เห็นค่ะ เป็นเคเบิลคาร์จุดที่ 3 นะคะ ซึ่งก็จะเห็นวิวด้านบนนะคะ เราไม่ได้ขึ้นนะคะ พอดีไม่มีเวลาค่ะ
Oh, very high, very high and windy. สวยมาก อันนี้เป็น Hallstatt Lake ปะ
ค่ะทะเลสาบที่เห็นด้านล่างนะคะ ก็คือ Lake Hallstatt หรือ Hallstatter See นะคะ
Und dann gehen wir erstmal da hoch. Hm?
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
Film wieder?
ค่ะและนี่ก็คือจุดชมวิวจุดแรกนะคะที่รวมอยู่ในตั๋วนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นทางผ่านนะคะก่อนที่จะไปถึงยังจุดชมวิวที่ Five Finger นะคะจุดชมวิว 5 นิ้ว เอ๊ะ <laughs> แปลกๆนะคะ
Hm.
ด้านบนลมแรงมากนะคะแรงแค่ไหนเดี๋ยวมาดูผมดิฉันกันนะคะ
Now going down.
Oh, here the lake is even more beautiful. Und wir müssen da noch ganz rumgehen.
Five Finger เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดชมวิวตรงนั้นกัน
Some view?
Viewpoint.
Na klar.
Viewpoint. Very high viewpoint.
Das ist furchtbar.
Can see the lake and
Hm.
ค่ะและนี่คือจุดชมวิว Five Finger นะคะที่สุดเสียวนะคะ
จุดตรงนี้มันสูงสูงมากภูเขามันสูงมากมันเลยได้วิวที่สวย เราไม่ต้องปีนเขาเรานั่งกระเช้ามา
Five Finger ก็คือลักษณะของ ที่ตั้งนะคะ มันจะแยกออกมาเหมือนนิ้ว 5 นิ้วนะคะ เขาก็เลยเรียก Five Finger ค่ะ
พักเหนื่อยค่ะทุกคนไม่ไหว ขาลงเขาโอเคแต่ขาขึ้นเขานี่แบบว่า เหนื่อยมากนะคะ ก็ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง วันนี้โชคดีค่ะที่อากาศดีนะ เราจะ กลับไปที่ที่พักนะคะ พอดีว่า เราออกจากมิวนิกมา 3 ชั่วโมง ขับรถมา 3 ชั่วโมงแล้ว ที่จอดรถเต็มหมดค่ะ เพราะ Hallstatt ห้ามจอดรถตรงนั้นแล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมมาที่Five Finger ก่อนนะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าจะมาปีนเขาขึ้นเขาใส่กระโปรงมาด้วยกะจะมาเดินชิลๆที่ทะเลสาบ <laughs> แล้วกลายเป็นว่า ก็ต้องมาเดินเขานะคะ แต่ก็โอเคโชคดีที่ว่าอากาศดีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเราคงต้องกลับไปเช็คอินนะคะ ดูว่ามีที่จอดรถหรือยัง แล้วก็เช็คอินที่โรงแรมอีกทีหนึ่ง วันนี้คนเยอะมากนะคะ คือไม่คิดว่าจะเยอะที่มิวนิกก็นักท่องเที่ยวเยอะ น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมเนาะ
ช่วงที่เรามาก็เป็นวันที่ 31 ตุลานะคะ ก็ถือว่าอากาศกำลังดีไม่หนาวมากค่ะ ถ้าหนาวมากเดินคงจะตัว แข็งนะคะ ขากลับที่ต้องเดินขึ้นเขาเนี่ยเหนื่อยสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราคงต้องหาที่พักแล้วก็หาร้านอาหารนะคะ เพื่อแวะทานอะไรนิดนึงนะคะ ขนมหวานออสเตรียนะคะ ก็จะคล้ายๆ Apfelstrudel แล้วก็มีราดซอสวานิลานะคะ ก็อร่อยดีนะคะ คล้ายๆของเยอรมันเหมือนกัน ในส่วนของจุดชมวิวที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปปลาฉลามนะคะ ใช้เวลาเดิน 40 นาทีเราคงไม่มีเวลานะคะ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน แต่ก็คิดว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ งั้นวันนี้เราก็นั่ง cable car กลับเลยละกันค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเกือบ 5 โมงเย็นค่ะ ในช่วงฤดูหนาวก็ พระอาทิตย์ก็จะตกเร็วนะคะ ตอนนี้ก็เห็นแสงพระอาทิตย์ออกแดงๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง ลงเขานะคะด้วย cable car ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ Five Finger จุดชมวิวนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ มาค้างคืนที่ Hallstatt นะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปนะคะ วิวสวยๆเยอะเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ติดตามนะคะ และรับชมจนจบคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP 3 นะคะ ดูซิว่าเราจะเช็คอินโรงแรมเรียบร้อยไหมนะคะ แล้วเราก็จะไป เที่ยวเหมืองเกลือด้วยนะคะ ยังไงพบกันใน EP 3 นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ